เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี FC แล้วก็สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็ท่านที่มีโอกาสเปิดเข้ามาชม คลิปนี้ในช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรก ต้องขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ช่องครูโด่ง Coin จะเป็นช่องที่แบ่งปันข้อมูลข่าวสาร ทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับโดยเฉพาะหลายๆคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการเหรียญกษาปณ์ เวลา เห็นเหรียญหรือว่าไปชมคลิปช่องนู้นช่องนี้ เฮ้ยเหรียญแบบนี้มันมีราคาจริงหรือเปล่าพอหลายคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสม บางท่านก็เฮ้ยเหรียญแบบนี้ไม่มีอยู่จริงบ้างอะไรบ้าง ช่องครูโด่ง Coin ก็จะนำเหรียญนั้นๆเข้ามาพูด มาคุยกันเพื่อให้เพื่อนๆพี่น้องทำความเข้าใจ อีกในหนึ่ง ก็ต้องบอกว่าครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อใช้ในการสะสมด้วย ในคลิปนี้ EP นี้นะครับก่อนจะมาพูดถึงอีกหนึ่งเหรียญนะครับต้องใช้คำว่าหูหายใจไม่ทั่วท้องเลย เมื่อเห็นราคารับซื้อปัจจุบันนะครับของร้านใหญ่ๆระดับประเทศนี่พูดง่ายๆหลักหลายหลายแสนบาท ก่อนที่เราจะเข้ามาพูดถึงนั้นครูโด่งขออนุญาตใช้คำว่าประชาสัมพันธ์ เหรียญ10 บาทที่ครูโด่งรับซื้อ มาอยู่โดยตลอดนะครับมาอยู่โดยตลอดแล้วก็ปัจจุบันก็ยังรับซื้ออยู่ เหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงวันนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาทโดยเฉพาะ10 บาทปี 2541 คนที่เป็น FC หรือว่าคนที่ติดตามครูโด่งมาจะเห็นว่าครูโด่งรับซื้อมา โอ้หลายปีแล้วล่ะสำหรับเหรียญปีนี้นะครับครูโด่งทำคลิปมาตั้งแต่ราคา ยังไม่เกินหน้าเหรียญนะโอ้โดนคอมเมนต์มาเยอะว่าเราปั่นราคา มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับแล้วก็มีการรับซื้อกันด้วยครูโด่งก็รับซื้อปี 2541 จำนวนการผลิต 980,000 เหรียญ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ราคากระโดดไปเหรียญผ่านการใช้นะครับ สวยๆก็ล่อเข้าไป 200-300 บาทต่อ1เหรียญ ปัจจุบัน มันก็ต้องยอมรับนะครับว่าราคาตกลงมาค่อนข้างเยอะ เหรียญปี 2541 ครูโด่งรับซื้อปัจจุบันนะครับ30 บาทจนถึง50 บาทต่อ1เหรียญ แล้วก็คง เพื่อนๆพี่น้องไม่ต้องดราม่าเลยนะเอ้ครูโด่ง ผมซื้อมา100 บาทครูโด่งจะมาซื้ออะไรพวกนี้30 บาท ร้านใหญ่ๆระดับประเทศเขาก็ซื้อ30 บาท ถ้าครูโด่งรับซื้อ100ร้านใหญ่ๆแล้วมาเทขายครูโด่งเนี่ยโหน้ำตาร่วงน้ำตาเล็ดเช็ดหัวเข่าเลยล่ะ ปี 2530 ปัจจุบันราคามันเริ่มลงมาไม่ใช่เริ่มพ.ศ.นี้พ.ศ.เดียวปี 2541 ร้านใหญ่ๆระดับประเทศเขาก็รับซื้ออยู่ที่30 บาทถึง50 บาท ครูโด่งก็รับซื้ออยู่ที่ประมาณนี้ ลองดูนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเผื่อเพื่อนๆพี่น้องติดต่อร้านใหญ่ๆระดับประเทศไม่ได้ครูโด่งก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกให้กับเพื่อนๆพี่น้องแล้วกัน โอเคเนาะ แต่ว่าก็เวลามีก็อยากให้มีสัก10 เหรียญอะไรแบบเนี้ย มันจะได้ค่าส่ง โอเคไหมปี 2541 โอเคนะครับทีนี้มาวกกลับถึงอีกหนึ่งเหรียญที่ครูโด่งก็ต้องใช้คำว่า โอ้โหพอเราเห็นราคาเราก็หายใจไม่ทั่วท้อง หลายแสนหลายหลายแสนดีไม่ดีกระโดดไปถึง1 ล้านบาทเลยก็ได้แล้วหลายคนก็ยังไม่รู้ ในช่วงปีใหม่จะกลับบ้านไปเช็คดูอย่างด่วนเลย เกิดมีนะครับ โชคดีแล้วก็ฟุกไปเลย เหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงวันนี้นะครับเป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยเฉพาะเหรียญที่มีออกลักษณะกลมๆแบบเนี้ย เนี่ยกลมๆแบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญหายากนั่นก็คือเหรียญ5 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ ใครที่ทราบข้อมูลแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันก็ถือว่าเป็นการทบทวนความรู้ คนที่ไม่รู้ยังมีอีกเยอะ ยังมี อีกมากเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ใน วงการ เนาะโอเคนะครับเหรียญ5 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับมีผลิตทั้งหมดอยู่3 ปีพ.ศ.
2530 และ 2531 30 และ 31 เนี่ย จำนวน ที่การซื้อขายปัจจุบันนะครับอยู่ที่50 บาทเฉลี่ยแล้ว50 บาทบวกลบ50 บาทบวกลบนะครับก็อยู่ที่สภาพเหรียญแล้วก็อยู่ที่คนซื้อขายกันด้วย แต่เหรียญที่ ใช้คำว่าหายใจไม่ทั่วท้องก็คือปี 2529 เหรียญ5 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปี 2529 นะครับถือว่าเป็นเหรียญตัวติดลำดับต้นๆของประเทศ เหรียญนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญคาดว่าน่าจะเป็นเหรียญทดลองบล็อกนะครับ เนี่ยปี 2529 อ่ะพอทดลองบล็อกปี 2529 นะครับพอสแตมป์ออกมาเสร็จปุ๊บเฮ้ยตรวจสอบนะครับความคมชัดสวยงาม พอ ตรวจสอบความคมชัดสวยงามเฮ้ยแบบนี้ก็น่าสนใจ ก็เลยมาผลิตจริง ในปี 2530 และ 2531 เพราะฉะนั้น เตือนด้วยความหวังดี ใครกลับบ้านช่วงปีใหม่ ไม่ว่าจะปีใหม่สงกรานต์ งานบวชงานแต่งถ้ามีโอกาสกลับบ้านต่างจังหวัด ไปเปิดดูนะครับ ใครมีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเก็บเหรียญเก่าๆเอาไว้ นี่ก็เป็นอีก หนึ่งเหรียญ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลยแล้วนับวันเหรียญแบบนี้ราคาก็จะกระโดดสูงขึ้นสูงขึ้นและสูงขึ้น คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ ช่วงนี้หน้าหนาว ให้ความอบอุ่นทั้งร่างกายและจิตใจนะครับครูโด่งก็จะพูดเสมอนะครับ บางทีคนก็ตัดพ้อของครูโด่งก็มีในชีวิตมันมีปัญหาทุกคนอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าเราจะก้าวข้ามปัญหาได้ยังไง คนรอบข้าง เขาก็ให้กำลังใจแต่คนที่จะลุกขึ้นยืนแล้วเดินต่อ คือตัวเรานะครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ สวัสดี ปี 2541 ครูโด่งก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เข้ามา จำหน่ายขายเหรียญบางทีมีเหรียญนะรู้ว่าร้านใหญ่ๆประกาศรับซื้อได้แต่ติดต่อไม่ได้ ของครูโด่งก็มีช่องทางติดต่อให้นะครับก็ลองดูคลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ